สบายดี มาเจอแม่แม่ห้าง
อ้าว
แม่ห้างลูกชอง
อ่ะสบายดีสบายดีไหมท้องลูก
สบายด
สบายดีีจ้ะ
อ้า
งานทุกจ้า
โอ้ยช่างเนี่ย ช่างเอ็มเลย
มีห้างลูกสองที่
เสียงเพิ่นนะอยู่ในคอผู้จ้าเพิ่นว่า
อืม
แต่เธอเรียกมาใส่ก่อนนะ
เออ เออ
มีปันทุเรียนบ่บ่
งานทุกจ้าบักแน่นกกินแน่น่ะ
เอ อจ้านะ
อืม
ตื้อจะกินยังจ้ะกินว่าเพอ
ฮะ
อย่าว่าน้ำหวานจะกินบ่ได้ กินเพอว่าหรือข้าวปุ้นฮอด
มีตู้อยากดีล่าหนึ่งนะมีตู้แก
อ่ะ
ก็อยากดีล่านึงว่าจักจะเพื่อโดนสิไปมันนี่ดีล่าอยู่
ถ้ากูกินเพลินนะแล้วแล้วอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแท็กซี่จะไปเลยดิ
ไอ้พิง
โอ้ เอ็มทูจ้า เอ้ย
เบิ่งแน่เบิ่งแน่
กินเพอ
อืม
ไปเอาน้ำผิงไงเนาะ
แต่น้องน้ำพิง
พอเทียนมา อยากไปอยู่น้ำเพิ่นว่ะ บ่มีเงินบ่มีเงินต่อ
อืม
ตัวยานะ
โอ้ยถ้าว่ากินอยู่บ้านเขาถึกก็กินอยู่บ้านเขาเลยแหล้วเนาะ
อืมกินอยู่เวียดนี่นะถึกอยู่ได้
มันข้ามแบบไก่เนาะ
อืม
อ่ามันถึกอยู่กันเนาะ
ถึกอยู่สิไปยังเนาะ
จะมือแล้วมันมันมีเงินมันได้เงินก้อนมาสิลงไปว่ะ
ผู้บ่าวโตไปหน้าแล้วมื้อนี้ใช่
ไปได้
ทิศไปหน้าบ่
ไปแล้ว แม่น
มาทิศเหร
วันอาทิตย์
ว่าไปเจ้าเขาว่าตัวเองว่า
อืม รู้จักผู้บ่าวเจ้าของ
ยศเรารู้แน่นะเราไปเฮ็ดนาแน่นะ
รู้แล้วแบกโทรศัพท์พู้นแล้ว
แบกยัง
แบกโทรศัพท์
ตามเราแล้วเนาะเรามีพ่อมีหยัง
นะ แบกโทรศัพท์เนาะสีตุย
อันนี้แบกไม่ใช่นี่แบกน้องบีเอ็ม
อ่านะ มันยิ้มเป็นไตหู้ไฟเอาก็ได้หัก
เออบัดจับ
ไฟเอาบ่ได้
บัดจับบ่ได้เลย
ไฟจับก็บ่ได้
เออได้แล้วทำอีท้องสิ่งได้สิมากินเนาะ
โอ้โอ้ เออ เออ
พิงนอนก่อน
เอาเจ้าคือบ่กินรถ
ถ้าร้านสาวนอน
บ่อยพิงนอนก่อน
เอาเธอก็ไปก่อน
เออ
เดี๋ยวมีตู้ก็ไปกับเฮาก็ได้
หืม
แต่ท้องกินเฟอบ่
เจ้ากินแล้วก็ไปกับเฮาก็ได้
เจ้าเจ้าจะกินบ่เฟอบ่
แม่น
เออเราสิกินไปกับนาง
เพราะว่าข่อยบ่ได้เอ็นมื้อนี้ข่อยยังบ่ได้กินข้าว
อ่ะค่อยกินนะค่อยนะ
เรายังบ่ทันได้อยาก
อ๋อเจ้าเจ้าสิมากินตอนเว้นบ่
เออช่วยกินตอนเว้นเออ
ก็ได้คือกัน เนาะสิตุยเนาะ
เฮ้เด้
เฮ้ ทุจ้ากันลูกทุจ้าหานเออ
เดี๋ยวจ้าไม่อ้วนพี่เต้พี่อ้วนพี่
เขินนะเขิน
อืมอย่าเบิ่งพี่นะแต่แต่พี่
อืม
แซ่บบ่น้ำทรายถามน้ำทรายแซ่บบ่มาเบิ่งดู
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่กิน
ชิมมึงรู้ว่าปั่นทุเรียนน่ะเป็นไง แซ่บบ่ ผัวเพิ่นมักชาเขียวได้ผัวน่ะ
เอ๊ะ
ไม่ได้แซ่บแซ่บแบบไหน
อืมเรียกว่าหูแต่น้องวิวนะ
ผู้วัดเนาะ
<laughs> หูเบิดเนาะ
ไปมาโคเรียนก็แซ่บ
เอ้หอม
อืม เอาของเธอบริปันมาจากเธอใส่ไข่มุกไปซื้อ
บ่ว่า ข่อยซานม
อืม
เอามาแม่ลูก
ชานม
นั่นว่าของแม่แซ่บมาได้แม่แก
ในห้างลูกสองเด้อพวกนี้
ไปห้างลูกสอง
ห้างลูกสองสิ
ไปห้างลูกสองก็ไม่ห้างลูกหนึ่ง บอกว่าเอาเอาเอาวันนี้บ่ต้องแต่งจังบ่ได้เป็นแม่ห้าง เธอห้างซ่อนชอง
แจ้งระยะ อืม
เธอห้างซ่อนชอง
แซ่บแซ่บแซ่บอร่อย มีโก้
ถ้าถ้าบ่แต่งนะมันบ่ได้เป็นแม่ห้าง
แม่นบอก
เอา บ่ได้แต่งบ่ได้เป็นแม่ห้าง
เออมีความเนาะเสียไปสั้นได้บ่นี่ฮะ
อืม อืม
ว่าผู้สาวคบกันเนาะ
แม่นเห็นบ่เขาอัน เขาแต่งแล้วเป็นแม่ห้างคือกันนี่
ป้าไม่ห่างโนติ
เอ้าแค่จริงผู้เดียวนั่นก็ไม่ห้างแหละเขามีเป็นชิปเป็นเช้าบ่ได้เป็นแม่ห้างอีกนี่เป็นผู้ชาว
อืม
เนาะติเออ
เฉย
เป็นความจะท้องว่าอะไรแบบนี้นะ
ปัด ปันเท้ารถมีผู้เดียวนั่นก็เป็นแม่ห้าง
ไม่ห่างติ
อืม แม่น ผัดข้าวรถ มีเป็นชิปเป็นเช้าก็
ผู้สาวติ
เป็นผู้ชาว
เดี๋ยวท้องติดเด็บมัน เสียต้องมามาให้
เออเออของเฮายังอยู่
เยี่ยม
เนาะเอ็มเนาะ
อันเฮ็ดปวกบ่
ฮะ
เฮ็ดแมวเพิ่นมาให้น่ะ
เฮ็ดดิบ
เออเชื่อเฮ็ดปวกนะ
มี
เฮ็ดพวกกิ๊กออกเนาะ
เฮ็ดปวกที่ออกแรงว่าเพิ่นแรงน่ะ
ซื้อ ซื้อวานนี่แสนหาบักลอย
บ่แม่นใช่มาให้ยุ่งครบ
อย่ามันบ่ตายยุ่งกันหน่อยนะโอ้ยเดือดปูดดิ
อ๋อหลอบ
บริจาคเลือดน้ำ
คือพอขนาดเนาะ
เบิดอันนี้ รอบเบิดอันนี้
คือนั่นจังว่าเยอะเยอะ
มึงเนี่ย ยังบ่ได้โยงกันดิ
ไปเห็นไม่ได้ชื่อมาให้เด้อ
ยังบ่ได้โยงกัน
ไปไป
ให้เขาว่าออกให้กูว่า
ว่า
เอ้ยผู้บ้านขนาดผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนี่
ยังมาจักได้เลยเล็กน้อยได้เออ
ผู้ใหญ่บ้านเล่นโทรศัพท์บ่เป็นเอ้ย
อย่าเราไว้เราพอได้หมู่เห็นแน่
กะ
อยู่อยู่ชิโน่จนโทรมาให้เซล ไป
คือ
เอา
เห็นเจ
คือกะเอาลงแท้บ่ได้หะเนาะ
เออเอาไก่กันไปเห็นแต่เช้าแน่
เที่ยวพรบานพ้นบินลูกสาวของพ่อเชียว ลูกสาวใช้ตัวเองตัวเองยังบริจาคเลย
ทางใน เห็นเช่านี้ได้เพิ่นบ่
อืมเห็นเช้านี่
เห็นเช่านี้ได้นี่น่ะ
เออผู้สาวใหม่มันงามแท้นี่วะ ว้าคันนักอะ
ตอนนั้นเราให้ตั้งแต่คืนนี้ตั้งแต่สามโมงคน
ดีแล้วเจ้า ดีดีแล้วเจ้าเล่นบ่เป็นนะ
มันเห็นได้มันจังเห็นน่ะ
จักแล้ว
เอาลงสตอรี่ก็เห็นแล้ว
มันเบิ่งน้ำไผเนาะ
เสียวได้ลงเลย
เอา
ฮะ
มาเบิ่งในโทรศัพท์นะ
อืมเจ้าได้เป็นคนเอาลงมาได้เพจเจ้าไหน
ว่าไปเอาลงใช้มาจำเบิ่งชื่อเช่านี่เราไปจำเส้นนั้นเส้นละ
เออมันอยู่ในสตอรี่เจ้าเพจเจ้า
แม่หลวงแล้วเป็นผู้เฮ็ดเช่านี่
เจ้าก็ลบออกอยู่ในเพจเจ้านี่
ฮะ เออเข้าใจ
ลบออก
เออ
เพชรนั่นแล้วธรรมดามันสิ
จะลบเลยค่ะ
ยัง
เป็นบ่นี่บ่
เอามาเบิ่งด้วยมาเบิ่งด้วยค่ะ
ออกไปไกลมูออกให้กว่านอกคันตัวยาวออกอะ
เอาว่าสิลงไปให้เขา
เฮ้ย แบบบ่ต้องบอกเรา บอกเราแล้วเราสิฮู้เที่ยวหน้าแล้วเราสิ เราสิปิดความลับ
บ่บ่นั่น
บ่บ่นั่น
ถ้าเขาลงแต่มือนั่นพุ่นบ่ยัก
มากินก๋วยเตี๋ยวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บอกมันมามันหอดปานนี้
ฮะ
บอกก็โอ้เมื่อเลยเนาะวันนี้
ประดินประดินนั่นไหนว่าเห็นนี่พิงมื้อนั่นว่า เออไม่บายพิงว่ะ
เลิกกินเพอเด้ อ ไปตู้ตอนเที่ยงก็มากินเด้อเดี๋ยวสิจ่ายไว้ให้
เออ ก็มุกขอบใจเด้อสะท้องกันตีจ่ายเงินซื้ออันนางหาซื้อเผือให้ไปตู้กิน
อืม มาหอดเฮือนสะบุญเลย เขาจ่ายไว้เด้อตู้
ไม่อ้วนมาแล้วไม่อ้วนมาแล้ว
ไป
อ้วนมาแล้วคุณใจไม่อ้วนมาได้สบายดีกันไหม
อาทุจ้า สนะทุจ้าฮ่า
สบายดี สบายดีลูกอ้วนไม่อ้วนกินข้าวไหม เอ็มทุจ้าแล้วนี่
อ่าคุณมาดีไม่ท้องมาลูก
สบายดีกัน
สวัสดี
ยิ้มหวาน
อุ้ย
ยิ้มหวานอยู่เห็นรถปลา
สั่งเด้สั่ง สั่งคนยิ้มหวานเด้
สบายดีแน่ดีกะ
ว่าเอาดอกนะเทักตัวนั้นนะ
ใช่กับหนีอะไร
<laughs> จังไหน
ยังกินข้าวมาอยู่เลยดีมาแล้วนี่
อย่าว่า อย่าว่าอย่าว่าอะไรเดี๋ยวกินข้าวบ่อิ่มนะ
เฮ้ยกินข้าวแก๊สปวกที่เห็นว่าสังเงินแปลว่านไหน
อืม
เส้นห่าหุ่นละหุ่นห่า
บอแสนเดียวนั่นน่ะ
เซนึง
ในถุงน่ะ
เออ
แบ่งคนละหาชิป
อันของเฮาพูดหาสิบ
นี่มันไพ่นะ
อัน เออมันแม่เบาสีทองเพิ่น
โอ้ สีทองก็เดี๋ยวมาเอามาสานั่งตะบูไว้สีทองมา
บ่
อันถุงที่เขาเพิ่นหิวมานั่นแสนนึงอันนั้นน่ะ
อ่าพ่อชื่ออายุเนาะแต่ว่า
โอ้บ่พอจังไดเจ้า
เราค่อยว่าแกงน่ะคือบนัวเคยปวกแบบนั้นเนาะ
เหรออันนี้มันเฮ็ดบอกติ๊กบ่ ค่อยนึ่งกิน
ไปหา
ยังลูก
ยังลูกใช่ไหมอ้วนย่าน่ะ
ยังลูก
แหม
หืมยังพอเขาเว้าน้ำเฮ็ดเคิน
หายอะไรงอเงี้ยมันล่มล่มมันหน่าเจ้าของถึงนั่นแหละ
บ่
เฮีย
ยิ้มหวานเด้อยิ้มหวานแน่ยิ้มหวานแน่
หวานด้วยยิ้มหวานไหมอ้วนดู
ยิ้มชมนะยิ้มชมแน่จ้ะ
ยิ้มสุกกินกินมะขามหวานป่ะกินมะขามสุก
ยังกุญแจรถ
ไปนะแจ สุจ้าก่อน
ทุจ้าอยากได้
ยิ้มหวาน
ยิ้มหวานโอ้ยเอาจ้ะ
เอาไหมเอาไหมน้ำไม่อ้วน
กินมะขามแน่กินมะขามผสมเลยหนาตาย
เอาไหมลูก
เอายิ้มชมบ่ แม่แม่อยู่
นอนแต่ไม่ยอมนอนนะ
ไปว่าหาไอวิวบ่
ไปให้บิววะลูกไปปะ
ฟิง ฟิงเอ้ย หาไอวิวบ่
ไปปะ
มันไม่อยู่บ่
ไปบ่ได้เห็นอย่างดอก
ไล่เอาเพิ่นเลยดิ
ได้แต่เพิ่นนี่แหละ เอาไม่ใช่ว่าเอาแล้วก็ต้มขนมมากิน
แจ็คหันแจ็คนี่ เอาผ่าทำไม
ฝาไม้มาดิน
กับอัน อย่างนะแนวคัดถ้วย
แล้วขัดถ้วยคนลุอ่ะ อืม
<laughs>
ผมไม่อ้วนได้อ้วนอ่ะ
ยังไงเสียสมมายังไปยัง
สมพอน้ำผิงเอามาเรือจากใส่เกล็ดปัวแล้วเก็บไว้
อืม สมพอดี เจ้าคือผู้ชายเบิดรถ
โอ้ไปบอกได้เดียว
เอาสมพอดี
เวลาก็พอดี
<laughs> ใช่ลายก็พอดีใช่หน่อยก็พอดีอะ
ไปยัง ไปยังไงเขานำประทันเนาะค่ะบ่า
<laughs> ก็ดีเนาะอาจารย์ว่าได้ซื้อดีท็อก
อืม
จะไม่ได้เปลือง
กิน หลงงามเลยเนาะ
มีแต่ดอกแบบพอดีงามนะวานี่แข็งๆ
ไม่ได้ขูดด้วยได้มาอันเพิ่นแวงหายแล้วคำแบบพาผิงเขานอนหายจีเอาขาตู้ไว้ขูดเก่งไม่ใช่
อืม อืม คือข่อยกะป้าจอยขูดกับแวนขูดเมื่อวานนี่ก็เลยหนึ่งจ้ำแจ้วกินบ่ได้แกง
นั่นน่ะเฮ็ดเฮ็ดอันจืนเอาได้จืนนั่นแบบพัดใส่กันว่าไอ้
ข่อยข่อยนะเอาหาซิบ พัดเออ พัด
พัดใส่กระเทียมพัดใส่หมูสับก็แซ่บ
ถ้าใส่หมูก็ได้
มา
ตู้หน่อยเอาหมู
หมูสับมีในตู้อ่ะ
แซ่บพัดกับแซ่บพอดีแหละดอกมันน้อยๆนะ
พอดี
แต
พัดแบบพอดี
ขูดพริกก่อน่เนาะ
แมน
ป้าจอยป้าจอยเพิ่นก็เอากันบ่
กินต้องกันนะ
เฮาอีแล้วซื้ออืมแล้วก็ให้ป้าจอยหนึ่งแล้วก็กินน้ำกันแล้ว
ป้าก็เห็นป้าจอยเลือกมันแข้งว่านนี่โอ้โหสิเห็นมันชื่อมาใหายได้จักแสน
เฮ้ยเพิ่นบ่ได้อยากขายอันนั้นก็ได้คอเอาตะพื้ตะพื้
บ่ เอ อ
ได้ขีดเดียวนั่นก็เจ็ดสิบพัน
อืม
ขีดหนึ่งเจ็ดสิบพัน
ขีดหนึ่งเจ็ดสิบ
แม่นแต่ว่าแซ่บเลย
แซ่บมันแข่งกันนะ
อืม เราก็เลยเลือกเอาแต่โตขาวได้ค่ะ
นอนได้เป็นผาปลานี่
ยังอยากนอนได้ ไฟตึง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 อยู่
เออเพิ่นเปิดยังนี่นะ
เนาะ คือจังมีบุญหยอกบุญใหญ่แล้วปึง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 อยู่
ไปไปแล้วเพิ่นบอกไปแล้ว
ไปแล้ว
โทรมาว่าไปหาไอ้ปวกบ่เหรอได้ให้ปวกไงเลย
อืม
ไอ้ปวกหลงไงติ
อันนี้ยังยังไงอ่ะนี่หวานหูแฟ่อยู่นี่เอาละ
ยังนอนได้เบิ่ง
ให้ปวกล้ำหมดเลยให้ปวก
หาเพื่อน
เฮ้ยเอ้ยป้าปามาเอามานอนลูกไป
เอาป้าป้ามานอนไว้ ป้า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 
ป้า
นี่ จังก่อนเด็ก
ให้ปวกหลับ
อาจังก่อนเด็กอาจังก่อนเด็ก
ให้ปวกลำหลอกง่ายเหรอ
ปวกขาวให้ปวกล้ำหา
อันนี้เฮ็ดปวกอย่างนะเพื่อนว่าเฮ็ดปวกน้ำข้ามบ่
ไหนเออ
อัน เอามันดำเลยเฮ็ดปวกน้ำข้ามเนาะตู้เนาะ
ขึ้นน้ำโพนนะบ่
เออให้บวกน้ำพาม
อันนี้อันนี้เฮ็ดปวกอันเฮ็ดปวกไงอันนี้เฮ็ดปวกอันอยู่ในโพนนะ
ให้ปวกให้ปวกให้ปวก ปวกขาวให้ปวกขาว
ง่ายเลย
เฮ็ดปวกในโพน
ไอ้ยา
อย่าเฮ็ดปวกตับ
แม่ท้องแม่แม่ท้องแม่นี่
ไหนก่อนได้เลย อ่าอ่า
แม่
แม่ขอขอลูกขอ
คือจ้าคือจ้าค่ะ
ขอไว้ขอขอสิ
ขอ
ขอไว้ด้วย ขอไม่อ้วนนะ
ขอได้ไหมอยากได้
ขอไว้ นี่นะ
อืมนี่
เขาบอกพอใจ
ขอได้ไหม
แต่ทิ้งทิ้งหุ่มแทน
อืม
ขอไหมเฮ็ดปวกตับ
น่าไม่ได้กินด้วยนะ
บ่ ทิ้งหุ่มน่ะ
น้ำพิงเป็นไข่ว่าเรายากินแต่น้ำไม่
อันอันนี้เฮ็ดปวกน้ำข้ามนี่
วานมันพูดหน่อยวานนี่
อันเละๆนะอันเวลาเวลามันสิบานก็
น้ำดำพูด ยายกินได้นั่นนั่นนะ
เวลามันสิบานอันหลังมันแตกนะ
เฮ้ย
เฮ็ด
กินดีดิ
ถักปากด้วยลูก
เฮ็ดปวกมุมๆมาเลย
แม่มาไหม
เนาะพิงเนาะ นะหามเนาะ
ไปไหน
เฮ็ดปวกมุมๆมาเสือมันไง
เสียงแต่สบายซื้อให้ได้
เสือ เสือเต้นนิดหน่อย
จะได้เกิดอ่ะ ไม่ได้เกิดได้
จนได้ใส่
อ้าวมันได้หาย
อีหยังลูก หืม
มึงได้เพิ่นกินยังอ่ะนะเย็นในยังอ่ะแม่
เพิ่นห้องห้องแจกเอ็มเลย
บุญบ่
เพิ่นอยากกินเลย
แค่แบบนี้น่ะบ่
เพิ่นอยากกินเลย
แซ่บแต่ยายกินบ่ได้มันหวาน หวานแห้ง
วานแล้วเอามาอีก
ขอลูกขอ หมาก
บ่ได้นะนะ
เฮ้ยเด้
ไข่มุก
เพิ่นไงเพิ่นไงเพิ่นคอนะ
ใช้ลูกใช้ใช้
อันบางคนอันที่ตามข่าวอันนี้นะ กินนะอันตรายเลย
อืมมันนั่นอันนั้น
มันบ่ละลายเด้
อืม ในขอ
มันเข้าไปในอันนี้นะเพิ่นห้องนะ
ยังอ่ะ
ไข่มุก
ใส่ติ่งเฮา
แม่ไข่มุกอันนี้นะอันหมากจะกินนี่
ไข่มุกไปแล้ว
ย่ำมันแล้วบ่
หมากอันเจ้าว่าแซ่บแล้ว มันผัดย่ำกับพ่อย่ำเนาะมันผัด
ยำอยู่แต่มันเปื่อยพ่ออยากกินอ่ะอื่นกึกเลยพ่อเอาสาลูก
แม่
เอ้า เชื่อไว้แกงหน่อไม้อันนี้
จก
เอ็มไปเช่นเอ็มมาก็ตกมาเก็บมา
เชื่อง เชื่องเชื่องมึงแน่เด็กน้อยไม่แต่อยาก
เชื่องเชื่องเชื่องหน่อยเอา เอาเอากวบไว้เอาไปวันตอง
โอ้น้ำมันไปเลยอ่ะอยู่พื้น
หา เนี่ย
ลืมวานนี่
เอ้
ลืมวานว่ะมัน
ย
ตีมัน
ส่งมันไหนเดี๋ยวว่าเราอ่ะ
อืม
ตั้งใหญ่งัวดิโอ้ย
แน่ยังกับน้องนะ
นี่จะไปว่าไม่ได้คนว่ะ
อาตีอาตีเอาเลยสู้กัน
เน่เน่
บ่ได้เลยบ่ได้บ่มา
เฮ้ยได้น่ะเอามาให้พี่เดี๋ยวเอาไม่กดมาบ้าง
ให้มันไม่เผาออก
ดึงดึง
ไม่เผา
ดึง
เอาไปทุบไหม
ดึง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 
เพื่อนใบขึ้นมี ถ้าเขาประชุบกินนะจ๊ะ
ไม่ต้มก็มี
ยังอะนะ
ไม่ยังไพ่ได้เดินตามทางมุงมาไหม
ต้มผักหวานนะ
ยังอะนะ
ได้ได้พูด
มาลุก ได้ได้ยัง
พูด
มาใหญ่นึงผู้คนมักนะ
เอาวานนี่เด้อันอันมืออันคืออันผูกแขนนั่นเด้ เฮ็ดอะไรก็บ่อยู่เฮ็ดอะไรก็บ่อยู่เอาบักลำไยให้หมากนึงอยู่คิงนิ่ง
แนวมักคุณอะ
แห่นอยู่หั่นแหละ น้ำลายเหยโจกโจกนั่นแหละ
เจ็บลิ้นนะ
แมน
เจ็บลิ้น
เจ็บลิ้น
มันมาเป็นไข่ได้แล้วบนนั้นนะ
บ่ลูก แม่นเหรอหมากลำไยขนาดผู้ใหญ่ก็ยังอันนั้น
มากินหายาหูชึกเนาะ
อือข่อยนี่บ่เกินหมากเดียว
หาไม่อ้วนแล้ว
โล โลนึงเขากินมัน
เกิน
เดียว
บ่ได้หมากกินนะคะนะ บ่เกินสองหมากถ้ากิน
อ้าพวกไปมุกไป
ทุจาก่อนทุจาก่อนทุจาก่อนทุจาอันนี้หวานนี่หวานเอ๊ะเขินเลย
หวานหันมาหาแม่เฮ้ย
ไอ้ ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานเอ้
พี่บานป้าลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถามเด้อแม่น้ำพิงหันไปยังลูกแต่ละมื้อนะแม่
แม่น้ำพิงไปยัง
ไปสบายดีแบบไรลูก
สบายดี
แม่น้ำพิงยิ้มหวานให้ป้าลุงเลยค่ะ
เอ๊ะ ฉันว่าแม่น้ำพิงยิ้มนะ
ไม่ได้ยิ้มกี่ได้ปานนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว อันอีหลายได้มูยักตัวลูกสี่มือดูมูนะเอามูนะ
อยากได้ เอามูได้อยากได้อีกโตอยากได้อีกโต
โอ้ยเกิบงาม
เกิบ แต่ยังเกิบนี่
มันเกิบกี่ได้ว้ายว้ายอยู่ได้
เออ เออเฮ้ยโตท่อชังก็อยากได้เกิบงาม
ให้ลูก
งามบ่ลูก
งามบ่ลูกบ่
งามบ่
มักซี่หนาเลยเพิ่นนะ
เออช่างเด็กหน่อยนี่ เฮ้ย
ค่ะ
แบบมันฉลาดเกินคนนะ
เมื่อคืนนี่บ่ให้พ่อนอนบังนอนพ่อ
ว่า
ตันไว้พ่อนอนให้ห่วงไว้ตันไว้
ชี้หน้าพี่ตู้
พ่อสินอนชี้ไว้พ่อนอนบ่อันอยู่บ่งไว้เลย
บ่ลูก ฮะ เอาเอาจักอีช่างอันนี้เฮ้ย
เพื่อนเองเขาเบิ่งก็ตามนี่ได้เพิ่นน่ะ
เอาเนาะ
ก
ธรรมดาของเด็กน้อย
กำลังดื้อยังนี่ที่ผมนี่ลูก
กำลังรักษายากจำ
ยังที่ผมเจ้านะ
แต่มันกำลังเป็นไตตีกันตอนนี้แหละ ใหญ่กว่านี้มันใหญ่กว่านี้มันก็สิมุมบัดนี้
นี่ไปจะสร้างมาดิ
เออเออ
อย่านั่งลูกอย่านั่ง ล่างเห็ดบวกเห็ดเห็ดบวกมูลบ่ได้นี่
หืม
บอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดให้
เป็นพระบ่นี่นะเป็นพระบ่
ก็เราเป็น
ไม่หรอกเป็นพระถ้าเป็นพระนั่งคกมก อันนี้
เป็นพระยุ่ง
เนาะ จังเสียงไว้นะว่า
แมวโพง
แมวโพงเงา
อันนี้เสียงบิด
เอออันนั้น หูได้หูได้อันหูได้ว่าเรากะว้าวเรากะหัวเรากะ
เสียงมาได้ว่า
อันนั้นไปอุ้มก็บ่ได้อะนะ
พ่อมาใช้
ได้ป่าป๋าด้วย ยังลูกยัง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 ลูกยัง มึงใหม่มึงใหม่
อ่ะเบิ่ง เจอแต่แม่
ลงมาแน่จริงลงมาหากันเลย
แม่ลูกอ่อน
ลงมาเนี่ยอยู่กันได้นี่แหละ
ยังลูก
เอาแม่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 
อ่านเฮ้
ลงด้วยหางเนี่ย
ย
หมดเด้อหมดเด้อ
ทางนั้นกะอุ้ยอุ้ย
เป็นน้องมา บอลูกบอ
ชินีได้ชินีเอ็มได้
ปากเลย อ่า
นาน
อย่าปากกะตีดีแล้ว
มันจะลูกเจ้าไรสิเจ็บ
แพงนะแพงกันแพงน้องนะแพงน้องนะ
แพงแพงอ่าน่ะเฮ้ย
แพงน้องนะ
เขาก็หูอยู่เลยอ่ะน่ะเฮ้ย อัน
คอยก็หลุดให้
ดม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 กันหอมกันอื
แพงน้องลูก อ
มื
ม
หอมแก้มหอมแก้มลูก หอมแก้มเออ
ขนาดไม่แต่อาผากโลดหนาเอื้อยโลดว้ายแล้วว่า
เออ เออ เอ้ยหยอกกันอ่ะดมกันดมกันลูกดมกัน
แพงนะแพงนะแพงไอ้ผิงนะแพงแพง
จุ๊บจุ๊บ เออ อ่ะจุ๊บจุ๊บโอ
โอ้ยอย่าชุบเอื้อยไว้นั่นลูกอย่าชุบเอื้อยไว้นั่นเดี๋ยวมันเผื่อว่ามือใหญ่มันนะฮะ
้
เอามาพูดว่าปวด
เอ อเยี่ยมโอ้คนละสีเลยเธอ นั่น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 โจแล้วหายแล้วบัดนี้
แล้วเปียกอะไรอยู่ไปเลย
แล้วก็มือปวดปวด
นั่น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 มือใหญ่เพิ่นเออ
หมอยจับแม่หมอยจับแม่
เริ่มได้บ่
เพิ่นเพิ่นห่วงแม่เพิ่นห่วงแม่
มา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 เอ็มมาลูกมา
อ้าเพิ่นห่วงแม่เพิ่นอ้า เสียงน้อยๆก็ห่วงแม่พวก
โอ้
อย่าอย่า
ย อ่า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 
อ้า โอ้
มาจะไปมาลูกมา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 ลูกมาโอ
ยโอ้ยโอ้ย โอ้
มาลูก้มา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 
ยลูกข่อยพวกแนวพวกแนว ให้เครียดอะไรพวก
เขียนเลยได้
โอ
บอลูกบอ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 
ใจได้ แล้วตีน้อมหลังได้
้
ตีไป
โอ้ชี้ชี้
ลง
บืนลงบืนลง
มา
ชี้ใช่เอ็ม อ๋ออาตีขึ้นใช่อ่ะ
ได้หัวคุยได้
ได้ไว้ใจหลังตีน้อมหลังเลย
บ้านนี่เนาะเย็นมันแห้งเนาะ
อ๋อ ให้น้ำหมูน้ำตาออก
ตีข้างหูนอกอยู่วะ เนี่ยนะ
อ๋อ
ลงเลย
เอาเอาเอาเขาอยู่กับแม่เขาก็อยู่บ่ได้ปะนี่
อย่า
ไปได้ป่ะ
เฮ้ หยอกกันหยอกกันหยอกกัน คักได้อยู่เด็กหน่อย
อย่าเฮ็ดลูก
เอ็มเว้ยตัวยังเถื่ออยู่ตัวยานะ
เราเรียกจะมาเอ๊ะยังอดอยู่ อย่าเฮ็ด วายวายจีละเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังอดยังอด
เอ้ย เนี่ยเอิร์ธเนี่ยเอิร์ธอ่า
เอาที่เพอนี่นะ
มันท่านได้เฮ็ดได้นี่มันเฮ็ดกับเปียกได้น่ะ
พวกนี้เพิ่นน่ะเห็ดหมอบลงคือเพิ่นนั่นนี่
น่ะ
น่า
เกิดนานนาน
อย่าเฮ็ดอย่าลูกอย่าอย่าอย่าลูกอ่ะอย่า
ฝ่ามือใหญ่ยันเห็ดแหละ
ฮึบ
เอ้
ฮึบ
ย
ฮึบ
อย่าหัวน้ำพิงเพิ่นห่วงแม่เพิ่น
มาเอ็มมาเอ็มมา
เฮ็ดแล้วหุ่นในนี่
อืม
เอ อไม่เอาเว้ยอ่าเอ็มมา
เอาอ่ะใจเย็นนะลูกใจเย็นนะ
โอ
โอ้มาที่โตแล้วยังอยู่น้ำน้อง้ บอลูกว่า
ว่าไม่เอาเลย
บ่ใส่กินอุ้มอีกแล้วบ่ใส่กินอุ้มอีกแล้ว
โอเคโอเคลูกเบาแล้วเบาแล้วเบาแล้ว
นะ
เอาแม่เขาอุ้มลูกเขาก็บ่ได้บัดนี้
อ่า มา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  ไปไป
ฮาน
ยกให้แม่เขาอุ้มใช่
พอที่เพิ่นอื้อเพิ่นว่า
อันเดียวก็นั่งวิว
เออนั่งวิวคือกันอ่ะบุญอุ้มบัดนี้ เออเปลี่ยนกันเด้อ เอานี่ก็ โอ้ยเอ็มก็บอยอุ้มบัดนี้ อ่าทั้งนั้นก็บอยอุ้มคือกัน
โอ้ยเนาะ
โอ้หวนขนาดเด็กน้อยนี่กันแล้วเนาะ
โน้ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวถึงเสีย
พูดถึงอะถ้าบ่มีเด็กน้อยก็เงาเลยเฮ้ย
อืม
นี่กับพ่อได้หัวใช่แล้ว
อุ่นอุ่นเพื่อนอะไรนี่นะ
แน่น
โน้ยลูกโดยโดย
ขาดไปก็แบบมันก็เงาได้
เนี่ย ตาแตกตาแตกโอ้ยทำนี่ก็หายลูกหลานแม่ นี่ว่าคนเก่งนะ นี่ว่าคนเก่งป้าลุงนะบ่
<laughs>
เดี๋ยว
มีเด็กน้อยกับแบบมันก็ม่วนแบบนึง
แต่เกิดว่ายังบ่ได้อีกอะ
คือที่แรกนี่มันก็พอได้หัวเขาตีกันก็หัว
นี่เหมือนตีกันพี่ใหญ่หัวตี
มาพี่พิงพิงมันเปื้อนโลกมันเปื้อน แยะแยะ อุ้ยอุ้ย
เอาเนี่ยผมเย็นๆเนาะด้วย
อ๋อพ่อพ่อแม่แม่อุ้มเอาน้องเอ็มเลย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้กับมีอย่างไรแวะมาเล่นน้ำน้องน้ำพิงก่อนที่ไปเฮือน
โอ้ย เวลาไม่ได้ไม่ไม่สบายดีไม่ท้องเนี่ยสบายดี
เด็กแสบเฮา คลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อสบายดี
เถอะนะอ่ะนมมือนมมือนมมือ
สบายดีลูกสบายดี
เด้อ
สบายดี
คุณจ้าคุณจ้างามเลย
พี่ตุ้ยเออมีก้มหัวเปล่าเนี่ย
ปีเลย
อาตุ้ยสบายดีสบายดีป่ะลุง ให้กดชูนให้กดชูนเด็กน้อยเลี้ยงเด็กน้อย
มีแต่ไผ